สวัสดีค่ะนะคะพี่จะมาแบ่งปันนะ การสั่งจิตพิชิตความมั่งคั่งนะคะ จริงๆแล้วเราสามารถเรียนรู้แล้วก็เอาไปโปรแกรมจิตในสิ่งที่ตัวเองต้องการได้เลยนะพี่แค่มาเป็นแนวทางให้ทุกคนในการคิดบวกค่ะทุกคนคะ ถ้าวันนี้เราอยากจะประสบความสำเร็จจากการขายของออนไลน์ หรือว่าการทำอะไรก็ช่าง หนึ่งเลยเราต้องเปลี่ยนวิธีคิดนะคะ ถึงจะทำให้เราเขียนคิ้วข้างเดียวเมื่อกี้ไปป้อนข้าวให้ลูกค่ะทุกคนคะ คนเราเนี่ยมีหน้าที่หลายอย่างแล้วก็สวมกันเป็นวันนี้เราเป็นครูนะคะ เราเป็น ครูบาอาจารย์เราเป็นไอดอลให้กับคนที่อยากจะมาขายของออนไลน์แล้วกันนะพี่เคยขายของออนไลน์มาก่อนหลายปี เคยมีรายได้หลังจากออกงานที่ทำงานนะบาร์บีคิวพลาซ่าก็มานั่งเลี้ยงลูกอยู่บ้าน ก็ไปขายขนมตามห้างนะ ไป เขาคันว่าแอบขายนะทุกคนถ้าเขารู้เขาคงจับเราเนาะไปขายให้กับคนกันเองในห้างเงี้ยค่ะ ด้วยความที่เราอยากมีรายได้ แล้วก็ขายสังขยาเริ่มแรก แล้วก็ตั้งแต่ร้านแรกเรียนร้านที่สองแล้วก็แบบเลี้ยงลูกไปด้วย ตั้งแต่คนแรกแล้วขายของออนไลน์ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ อันดับแรกตัวเราเองก็ ทำงานที่เดิมเขาก็สอนในเรื่องของการคิดบวกอยู่แล้วแหละทุกคน แต่พี่มารู้จักการคิดบวกลึกขึ้นก็คือ มารู้จักกฎแรงดูดกฎจักรวาลนี่แหละเราไม่พอมาขอพรองค์พ่อพระพิฆเนศค่ะ เวลาพี่อยู่กับการขอพรองค์พ่อพี่รู้สึกพี่แบบโอ้โหชีวิตดีๆนะคะทุกคน พี่นิดก็ได้ไปเรียนรู้นะคะ อ่ะจริงๆแล้วคนเราเนี่ยต้องมีความจริงใจซื่อสัตย์ต่อลูกค้าจริงไหม อ่ะนะก็คือเรื่องจริงค่ะทุกคนคะเราไม่โกงใคร เรามีสัจจะอะไรเราต้องทำให้ได้เหมือนพี่เนี่ยค่ะ พี่ก็มีสัจจะวาจาว่าถ้าหากว่าพี่ทำได้พี่จะช่วยเหลือคน ถ้าหากว่าวันนี้1 ใน 21วันนี้พี่ขยันตั้งใจขายสังขยามีเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ แล้วพี่ก็จะตั้งพี่แบ่งเงินเก็บทำบุญด้วยนะ พี่จะพิมพ์สมุดธรรมะ เอาไปแจกลูกค้าแต่ไม่รู้จะครบคนหรือเปล่า ให้ได้เท่าที่ให้ถ้าเป็นไปได้นะ ถ้าเป็นอย่างคนอื่นเขาก็คงจะเรียกกันแบบขอความร่วมมือนะกับลูกศิษย์ลูกหาช่วยกันทำบุญช่วยเหลือผู้คนด้วยกันไหมอะไรประมาณนี้เนาะวันหนึ่งพี่อาจจะบอกลูกค้าก็ได้พี่อาจจะบอกความจริงกับลูกค้าว่าที่หนูมาเจอกับบางทีบางคนเขาแขนหลวงปู่ทวดนะทุกคนเขาแขนหลวงปู่ทวด เรียนแขนหลวงปู่ดูก็มี บางทีเขาก็สายมูนะ ทุกคนเขาเป็นเทวดานะ แต่เทวดามีกรรม <laughs> มีกรรมอย่างหนึ่งเหมือนที่เคยเป็นมาก่อนนะคะ ลูกเนื่องจากว่าลูกมาขัดคลิปพี่เมื่อกี้พี่ก็ต้องเริ่มพูดใหม่ค่ะ หนึ่งเลยมนุษย์คนเราเนี่ยนะอย่างพี่เนี่ยนะเอายกตัวอย่างพี่แล้วกันถ้าเราไม่ตัดสิ่งนี้หนึ่งเลยเราต้องรักตัวเองค่ะ เราต้องหันมารักตัวเอง อยากทำอะไรปรึกษาตัวเอง อยากทำอะไรที่ทำให้เราได้ประสบความสำเร็จ อะไรที่มันทำให้เราประสบความสำเร็จในยุคสมัยนี้คือการทำธุรกิจออนไลน์ค่ะนะคะทุกคนคือการที่เข้ามาขายของออนไลน์ทำธุรกิจการตลาดการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ค่ะนะคะจะทำให้เราสามารถประสบความสำเร็จได้แม้เราอยู่ห้องแม้เรามีฉากแค่ผ้าม่าน เชื่อไหมสมัยพี่นิดอะเริ่มทำจริงๆอะ ไม่มีฉากไม่มีไลฟ์สดไม่ไลฟ์สดไม่เป็นอัดคลิปไม่เป็น โพสต์ถ่ายรูปกับสินค้าแล้วก็โพสต์ลงเฟซทำสม่ำเสมอประมาณเวลา 2-3 ปีที่ผ่านมา ได้เงินจากโลกออนไลน์เยอะมากนะคะทุกคนนะแต่ก็มีเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บนะแต่ไม่ได้เก็บเพื่ออนาคตไม่ได้วางแผนการเก็บเงิน นี่แหละข้อผิดพลาดของที่พี่นิดเคยเจอ โหสูคอยรับหนาคอยบ่ได้แล้วจ้ะพี่น้องสบู่กระเบิด นี่แหละให้ดูไว้ว่าหน้าไม่เรียบเลยบอกเลยจะให้ดูตอนที่หน้ามันพังๆหรือตอนที่พี่สั่งสบู่มา เปิ้ลก็ถามว่าขายอะไร จริงๆเราขายสบู่ล้างหน้านั่นแหละแต่สบู่มันหมดอ่ะ เปิ้ลก็มีปัญหาเรื่องฝ้านะทุกคนเป็นซุปเปอร์เก่านี่เองนะ เราก็อยากขายให้แกเหมือนกันนะ <laughs> จะให้แก test ให้ไงนะ สร้างตัวตนแบบนี้เราไม่ต้องลงทุนเองค่ะจักรวาลลงทุนให้นะ ชอบไหมอ่ะนะ เราไม่ต้องลงทุนเองลูกค้าเป็นคนลงทุนให้จักรวาลเป็นคนลงทุนให้นะเลิศไหมล่ะ <laughs> นะคะ เขาลงด้วยจากหัวใจเขาลงทุนให้เราด้วยจากหัวใจค่ะเขารักเราที่เราเป็นเรา มาเลยทุกคน มาพี่ได้เชิญชวนทุกคนให้กดไลค์กดแชร์มาทำความดีไปด้วยกันนะ แค่คนเป็นคนที่อุดหนุนของอยู่ของกินของพี่นิดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพี่ป้านะอาใครก็ช่างเถอะ อะไรที่ คุณหวังกับนิด หรือคุณไม่ได้คาดหวังกับนิดใครที่ไม่คาดหวังดีมากเขาเรียกว่าคนนั้นเป็นคนดีมากๆแต่คนที่คาดหวังนี่สิ เขาก็เป็นเหมือนพี่ในอดีตเลยค่ะ พี่ก็เคยเป็นแบบนั้นมาก่อน เราถึงทุกข์ใจค่ะ เราถึงตกนรกค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เราทำดีให้ใครเราก็หวังบุญคุณว่าน้องญาติพี่น้องหรือแม้กระทั่ง ลูกค้าของเราหรือแม้กระทั่งเพื่อนเราเขาจะให้อะไรเราตอบแทนเรายกตัวอย่างเช่นวันนี้เราลำบาก วันนี้เราลำบากเราไม่มีตังค์สักบาทเลย แต่เราไปยืมใครเขาเนี่ย เราก็คิดไว้ล่วงหน้าแล้วว่าเขาจะช่วยเหลือเรา ทุกคนอย่ารอแต่ความช่วยเหลือจากคนอื่นจงวางแผนชีวิตตัวเองให้ดีๆ ใครได้เรียนคลิปนี้โคตรโชคดีเลย มาบอกวิธีแก้แล้วก็โปรแกรมจิตด้วย ในการอธิษฐานจิตขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย ไม่ได้เก่งแต่ทดลองมากับตัวเองแล้วนะคะทุกคน แต่สิ่งหนึ่งที่พี่ต้องรีบทำคือตามสัจจะให้ได้ตามสัจจะที่พี่เคยทำไว้ ถ้าหากว่าเราประสบความสำเร็จเราสำเร็จ เราจะช่วยคนเนี่ยเราก็ช่วยอยู่ทุกวันนี่แหละแต่ไอ้ที่ลูกค้าสังขยานี่สิ เขาก็รอความช่วยเหลือเราเหมือนกันนะ เจ้ากรรมนายเวรของเขาแหละเทวดาประจำตัวเขาอะ เขาก็รอ เขาก็คิดว่าเงินที่เขาซื้อของเราไปเนี่ย ไหนว่าจะมาให้อะไรไหนว่าจะช่วยอะไรแต่ทำไมไม่ช่วยเขา คนทุกคนเนี่ยมีความทุกข์มีความคาดหวังกับคนอื่นเสมอค่ะ อ่ะนะเปลี่ยนความคิดใหม่ค่ะเปลี่ยนความคิดใหม่ว่าทำดีได้ดี ใครที่พูดว่าทำดีไม่ได้ดีเลิกพูดค่ะทำดีได้ดีเสมอ นะ แล้วก็นะ ให้เลิกคิดลบพูดลบรับเรื่องราวลบๆหรือแม้กระทั่งอารมณ์ไม่ดี เลิกด่าเลิกว่าตัวเองกับสิ่งที่มันผ่านมาแล้ว เหมือนที่พี่เคยเป็นมา อะไรที่พี่ยิ่งตอกย้ำว่าตัวเองไม่ดีพี่จะไม่มีความสุขเปลี่ยนกันชมตัวเองค่ะนะชมตัวเองค่ะ โปรแกรมจิตชมตัวเองขอบคุณนะฉันรักเธอนะขอบคุณมากๆที่เธออยู่เคียงข้างฉันขอบคุณจิตวิญญาณของฉัน ขอบคุณตาทั้งสองข้างที่ช่วยมองให้ฉันมองเห็นสิ่งต่างๆบนโลกใบนี้ที่สำคัญโปรแกรมจิตด้วยนะคุณอยากมองเห็นอะไรมองเห็นเรื่องราวดีๆมองเห็นเงินเข้ามองเห็นยอดขายปังๆแพ็คของส่งของปังๆเงิน เห็นคนจับเงินเป็นแสนเป็นล้าน อยากได้แบบนั้น เราต้องโปรแกรมจิตตัวเองแบบนี้ค่ะทุกคนคะ อ่ะนะ อธิษฐานจิตว่าขอให้ข้าพเจ้าเนี่ยพบแต่ความดีความสุขพ้นทุกข์มีปัจจัยเลี้ยงดูครอบครัวไปยังปรินิพพาน มีของอยู่ของกินดีอยู่ดีไม่มีอดมีเงินใช้ไปยังปรินิพพาน มีเหลือกินเหลือเก็บ คำโปรแกรมพวกนี้สาดเข้าไปในสมองของคุณค่ะนะ นิดเธอรู้หรือเปล่า เธอสวยและรวยมาก นิดเธอรู้หรือเปล่า เธอคือซุปเปอร์สตาร์ออนไลน์ชัดๆ นิดเธอรู้หรือเปล่า เธอทำอะไรก็สำเร็จง่ายๆสบายๆ นิดเธอรู้หรือเปล่า ยิ่งเธอยิ้ม เธอยิ่งมีเสน่ห์ นิดเธอรู้หรือเปล่าทำความดีต่อไปนะ เธอทำดีที่สุดแล้ว เวลาออกไปค้าไปขาย นิด เธอทำดีที่สุดแล้ว อธิษฐานจิตขอให้ลูกค้าไหลมาเทมา ลูกค้าไหลมาเทมา เงินไหลมาเทมา เงินหาง่ายและได้มาบ่อย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งสบายใจมากๆเลย ขอบคุณตัวเองบอกรักตัวเอง ขอบคุณบอกรักสินค้าที่เราขาย ขอบคุณ อุปกรณ์ที่เราทำมาหากินทุกสิ่งทุกอย่าง ว่าเขา ช่วยเหลือเรา วันนี้ตัวคุณเองก็เป็นคนฝ่ายเอาเหมือนกัน พ่อค้าแม่ค้าแม่ขายเหมือนกันหมดทุกคนเนี่ยนะ คุณก็ยังไม่มีความคุณทำไมไม่คิดว่าตัวลูกค้าของคุณเขาก็มีความคาดหวังว่ารอการตอบแทนจากตัวคุณเองเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่มีแต่พี่นิดที่ไปขายสังขยาคุณจะมารอความช่วยเหลือจากพี่นิดอย่างเดียว อย่างเงี้ยค่ะเนาะทุกคน มาช่วยกันทำความดี ไม่คาดหวังค่ะ เวลาเราไปค้าขายไม่มีมนุษย์คนไหนหรอก ที่ไม่อยากเจอลูกค้าดีๆ ใครก็อยากเจอลูกค้าที่แบบซื้อง่ายขายคล่อง ถ้าเราช่วยเหลือคนอื่นด้วยใจบริสุทธิ์ เชื่อเถอะความดีที่เราทำไว้น่ะ ไม่นานเกินรอหรอก แล้วก็จะได้รับผลตอบแทนเอง พี่นิดเคยไป ฟังคอนเทนต์ ของคลิปหนึ่งของคนเกาของคนจีนนะ เขาพากย์ไทย เราเล่าให้ฟัง นี่คือการทำความดี ผู้หญิงคนนี้รวยมาก แต่เขาชอบไปอุดหนุนพ่อค้าแม่ขายที่แบบ ขายผักข้างทาง หายายคนนี้คุณยายเนี่ยค่ะ หาเงินเลี้ยงหลานเพื่อส่งหลานให้เรียนจบ ผู้หญิงคนนี้เขาก็อุดหนุนอุดหนุนจนเด็กคนนี้โตจนเรียนจบปริญญา พอวันหนึ่ง เจ้าของนักธุรกิจคนนี้ค่ะล้มละลายค่ะ ล้มละลายหมดตัวไม่มีเงินสักกระบาทเลยทุกคนนี่เล่านิทานให้ฟังนะ เป็นเรื่องจริงแหละที่มันยังอยู่ในสมองพี่อยู่เลย แล้วก็วันหนึ่งค่ะ ที่เขาล้มละลายไม่รู้ว่าใครจะช่วยเขา แล้วไอ้เด็กคนนี้ดันเรียนจบด้านนี้ทำธุรกิจอยู่พอดีเลย เขาก็เลยเข้ามาช่วยเหลือคนผู้มีพระคุณคนนี้ผ่านไปหลายสิบปีค่ะ นี่แหละ แล้วเขาก็ช่วยเหลือผู้หญิงคนนี้ แล้วเขาก็เลยว่าคุณเป็นใครถึงมาช่วยฉัน เงินตั้งเยอะตั้งแยะอะไรประมาณนี้เอามาให้เราทำไมอ่ะเขาก็เลยบอกว่าหนูตอบแทนผู้มีพระคุณที่ส่งหนูเรียนจนจบ เด็กน้อยคนนี้ที่เป็นนักธุรกิจเนี่ยที่มาช่วยคนที่ล้มละลายเนี่ย เขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าเขาเป็นใคร ตอนนี้คุณยายไม่อยู่แล้ว คุณยายส่งหนูจบ ส่งผมจบจนแบบปริญญา แล้วหนูก็เป็นนักธุรกิจ ตอนนี้ธุรกิจหนูรุ่งเรืองมาก แล้วหนูมารู้ว่า คุณพี่อ่ะธุรกิจนะเขามาช่วยเห็นไหม แล้วผู้หญิงคนนี้ก็ดีใจมากๆเขาก็เลยรู้สึกถึงความดีของเขาว่า เฮ้ยความดีที่เราทำด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ณครั้งนั้นช่วยคุณยายซื้อผักบุ้งซื้อผักในวันนั้น จนส่งเด็กน้อยคนนี้เรียนจบสูงจนเป็นนักธุรกิจ เขาดีใจมากนี่แหละพี่จะสรุปให้ฟัง ผู้หญิงคนนี้เขาทำความดีโดยที่เขาไม่คาดหวังเลยว่าคุณยายจะตอบแทนอะไรเขา ผลบุญที่เขาทำด้วยใจบริสุทธิ์เนี่ยค่ะ วันหนึ่งเด็กผู้ชายคนนี้เขาเลยมาตอบแทนผู้มีพระคุณของเขานะนี่แหละพี่อยากจะบอกทุกคนว่าในการทำความดีอ่ะ นะ ถ้าคุณไปฟังธรรมะจริงๆนะ ทุกคนจะเข้าใจเลยว่าเราไม่จำเป็นต้องรอความ เหมือนไม่ได้ทำดีไปแล้วคุณก็รอแต่ความช่วยเหลือจากคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะ เราเป็นคนนึงค่ะที่เคยเป็นคนนั้นมาก่อน ทุกวันนี้เราไม่คาดหวังกับใครเลยค่ะ ทำดีได้ดีคิดแค่นี้ค่ะ คิดซะว่าวันนี้ ยกตัวอย่างเช่นค่ะเพื่อนๆ เหมือนวันนี้คุณช่วยคนลำบากอ่ะ5 บาท10 บาท20 บาทคุณก็คิดว่าคุณได้บุญแล้วค่ะ โดยที่คุณไม่ต้องไปคาดหวังอะไรกับเขาเลย คุณลองมาเป็นคนคนหนึ่งที่ครอบครัวเขากำลังไม่มีกินสักบาทเลยแล้ววันหนึ่งเขามีอยู่มีกินอ่ะเขาไม่ลืมคุณหรอก เชื่อพี่นิดเถอะ แล้ว ผลบุญที่คุณทำตั้งแต่คุณตัดสินใจที่จะเอาเงินออกจากกระเป๋าเพื่อไปช่วยคนลำบากอ่ะ คุณได้บุญตั้งแต่ครั้งที่คุณตัดสินใจทำแล้ว เข้าใจไหมทุกคน ตอนนี้ คุณจะมาสายไหน คุณจะมาสายพญานาคคุณจะมาสายขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณจะเป็นเทวดาคุณจะเป็นเทพ คุณจะเป็นภูตผี หรือคุณจะเป็นสายไหน แต่หลักๆคือคุณต้องทำความดีค่ะ เวลามันเหลือแค่ไม่กี่พันชั่วโมงหรอกที่เราจะอยู่บนโลกใบนี้ พี่ก็เหมือนกันบอกตัวเองว่าจะตั้งจิตอธิษฐานนะ จะมุ่งมั่นตั้งใจทำความดีวันนี้พี่ไปเรียนรู้คลิปเกี่ยวกับ พญานาค จริงๆแล้วพี่ก็ไม่ใช่ลูกหลานพญานาคแต่มันมีความรู้สึกเหมือนเขาอะ อยากจะมาอยู่กับเราตั้งหลายรอบแล้วเวลานั่งสมาธิพี่เห็นเลยอย่างเงี้ยค่ะนะ แล้ว คนที่เขาเล่าเรื่องเกี่ยวกับนะพญานาค แก้กรรมเกี่ยวกับเรื่องของความรักมาความรักที่เนี้ยความดีจบไปแล้วนะ อธิษฐานจิตเลยคุณอยากให้ชีวิตคุณเป็นแบบไหน คุณจะได้สมปรารถนา การเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงิน มาความรักทีเนี้ย สายพญานาคนะ ถ้าคุณทำความดีพี่รู้สึกเลยนะบางทีทะเลาะกันกับแฟน เรามีใจที่เหมือนอยาก บางทีลูกแฟนเรารบกวนสมาธิในการทำความดีของเรา เราต้องการความสงบสุขในการทำความดีเข้าใจไหม เราไม่ต้องการเสียงดังรบกวนข้างห้องหรือใคร จิตของพี่รู้สึกเลยว่าพี่อยากมีเงินพี่บอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าหนูอยากมีเงินซื้อบ้านสักหลังหนึ่ง เพื่อหนูมีห้องพระโดยที่หนูอัดคลิปอัดเสียงไม่มีรบกวนชาวบ้านคนเลยไม่รบกวนใครเลยเพราะหนูต้องการทำความดี จิตของเราน่ะจะไปเลยในเขาเล่าให้ฟังว่า มาสายยานพญานาคเวลาปฏิบัติตัว ในการทำความดีใครที่อกหักรักคุดนะ หนึ่งเลยล่ะทุกคน เราต้องทำใจนะ ใครที่มาสายพญานาค เขาจะให้เราเกิดมาเพื่อทำความดี แม้กระทั่งคู่ อาจจะยังไม่ได้มีไม่มีค่ะนะคะทุกคน แต่ถ้าคุณปรารถนามีคู่คุณก็อธิษฐานจิตขอคู่ บุญบารมีมาสายพญานาคด้วยกันมาสร้างทำความดีไปด้วยกันคุณจะสามารถมีคู่ได้แต่จริงๆแล้วตามที่เขาเล่าเรื่องให้พี่ฟังเนี่ย ลูกพญานาคของพระพุทธเจ้าอ่ะท่านจะให้สายพญานาคมาทำความดีในยุคสมัยนี้นะเป็นหน้าที่ของเขาที่จะมาดูแล เมืองมนุษย์นะคะ ที่เขาเล่าให้พี่ฟังนะพี่ไปดูคลิปนะอ่ะ ก็คงต้องทำใจนะคะ ถ้าคุณมาสายนี้อ่ะเรื่องของความรักอ่ะคุณก็หยุดไว้ก่อน ถ้าวันนี้อ่ะเรายังไม่เจอรักแท้ ยังไม่เจอคู่ก็ไม่เป็นไรเราสร้างบุญสร้างทำความดีไว้ก่อน หรือถ้าหากว่านี้เรามีชีวิตคู่แล้วแต่แบบ ทำไมอยู่ดีก็ทะเลาะกันบ่อยๆ เราปฏิบัติแต่เขาไม่อยากปฏิบัติ ก็บอกเขาแล้วกันว่า อย่ามาดับ เขาเรียกว่าเราต้องแสวงหาบุญน่ะนะ ด้วยความที่เรามีสัจจะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับพระพุทธเจ้าอย่างเงี้ยเนาะ ว่าจะทำความดีนะก็บอกแฟนแล้วกันว่า ขออย่าให้มารบกวนหรือมานะ ในการสะสมบุญบารมีเลย เพราะยังไงถ้าเวลาเราตายค่ะเราก็ไปคนละเส้นทางอยู่แล้ว นะ ก็ขอให้เขาอยู่ต่างคนต่างอยู่หรือว่าก็อยู่ด้วยกันเนี่ยคบกันอย่างนี้แหละแต่ขอแค่อย่ามาพูดขัดขวางในการทำความดีก็พออย่างเงี้ยเนาะทุกคน นี่บางคู่เมียทำความดีสวดมนต์รบกวนเขาก็รำคาญแล้วอย่างเงี้ย ไม่ทำไม่ได้ทุกคนจิตใจก็ว้าวุ่นวุ่นวายจะตายอยู่แล้วนะบางอย่างพี่นี่แหละเจอกับตัวเองอ่ะ พอสวดมนต์นั่งสมาธิหน่อยก็แบบ ก็สบายใจ จริงๆการปฏิบัติอ่ะ การนั่งสมาธิเรานั่งอยู่คนเดียวยิ่งดี แต่ครูบาอาจารย์ก็พาแบ่งปันแบบนี้เหมือนกันค่ะแล้วก็นั่งสมาธิตบท้าย เราต้องเน้นการทำความดีความรักนะคะ ถ้าความรักยังไม่สมหวังก็วิธีแก้ทำยังไง ให้อธิษฐานจิตค่ะขอคู่บุญบารมีถ้าหนูโสดใช่ไหมหนูอยากมีคู่ก็ขอคู่พญานาคนะที่เป็นนะย่าปทุมมาถ้าเป็นผู้ชายก็บอกเป็นปู่ศรีสุโธให้คุณเป็นย่าปทุมมาเพื่อสร้างบุญบารมีคู่ไปด้วยกันนะคุณอธิษฐานจิตให้คุณกับเป็นปู่กับย่าเลยนะแล้วคุณก็ทำหน้าที่ปู่กับย่าไปเลยอย่างเงี้ยค่ะถ้าคุณอยากมีคู่เนาะถ้าคุณโสดแล้วคุณไม่มีคู่อย่างเงี้ยคุณอยากมีคู่หรือถ้าคู่อยู่กันแล้วแบบ กระท่อนกระแท่นให้อธิษฐานแบบนี้ให้มองนี้เมื่อแบ่งปันเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลนะ ให้เรามองหาข้อดี ของสามีเราลองไล่สิโอ้ตั้งแต่คบกันมามีผู้ชายคนนี้คบกับเรานานมากนะ เขาทำหน้าที่พ่อที่ดีเขาเลี้ยงลูกช่วยเราลูกเขารักเขามาก อ่ะเขาเอาเงินให้เราใช้ดีมากเขาเลี้ยงดูเราเป็นอย่างดีแล้วสิ่งที่ข้อสุดท้ายคืออะไร เรามีหน้าที่เราค่ะ เราเป็นคนหนึ่งไหมที่ได้เงินเยอะแต่เราไม่เก็บเงินเราก็บอกตัวเองเลยว่ากับแฟนเลยว่าที่รักต่อไปนี้นะเขาจะไม่ให้เธอลำบากคนเดียวแล้วนะ เขาเนี่ยจะตั้งใจเก็บเงินหรือหาเงินช่วยเธอนะ1 ใน 3 เดือนเนี่ยเราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตไปด้วยกันนะแทนที่เราจะตะคอกด่าพี่ได้เคยมีแต่แบบทะเลาะกันก็ตะคอกด่ากันอย่างเงี้ยเนาะอ่ะก็คุยกับเขาดีๆอ่ะ ก็เหมือนไปขอโทษเขาก่อนอ่ะ พี่เคยไปเรียนรู้กับคนที่เขามีคู่รักที่ดีอ่ะ เขาก็บอกว่าให้เราเนี่ยไปขอโทษสามีบางคนก็บอกว่าให้กราบสามีทุกวันทุกวันเหมือนเขาเป็นพ่อเราเป็นอะไรเงี้ย ขอบคุณบอกรักเขาแล้วก็พูดกับเขาดีๆหรือขอโทษกันเวลาที่เราเคยทำผิดต่อกันมาแล้วก็ขอโทษครั้งเดียวแล้วก็ไม่ต้องทำผิดอีกถ้าทำผิดซ้ำเราก็ต้องเลิกกันแล้วแหละอย่างเงี้ยค่ะทุกคนนะเข้าใจไหม คือความเชื่อใจมันไม่มีแล้วถ้าผิดหลายครั้งอย่างเงี้ยค่ะ ต่อมานะ การงานการเงินอธิษฐานความดีก็ต้องทำต่อมา เรื่องสิ่งแวดล้อมนะในการใช้ชีวิตอยู่เนี่ยค่ะ ในระหว่างที่ เราตั้งจิตในการค้าขายหรือแม้กระทั่งทำธุรกิจอะไรก็ช่าง มันจะมีมาร มาพูด ให้เราไม่สบายใจ ถ้าหากว่าเราได้ยินคำพูดคำจาของคนที่เขาไม่ดีหรือเจ้ากรรมนายเวร อย่างพี่ก็เจออย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้อภัยเขาซะ เพราะเราไม่ได้ทำแล้วบอกเขาว่าเราหยุดแล้ว เราบอกตัวเองว่าเราไม่ทำแล้วเราตั้งแต่วันเสาร์แล้วเราก็เลิกแล้วนะ โอ้ แล้วเราก็จะไม่ว่าลูกเราแล้ว กรรมมันตกที่ใครวันนั้นพี่นิดนะหงุดหงิดว่าลูกค่ะทั้งที่มีสวดมนต์โอ๊ยน้ำโอ๊ย รู้ <laughs> เห็นบ่บางลานะ ว่าบงอ่ะไปเอาผ้ามาไป มันมาเฟียข่อยเลยนะ เปียกได้พี่น้อง <laughs> ไปเร็วไปเอามา เอาผ้ามา ไปเลย <laughs> ไปเข้าไป ออกก่อน พี่นี่จนแบบบาน พี่จนอธิษฐานขอว่าขอถูกหวยถูกลอตเตอรี่คนละพี่น้อง ซื้อใบไหนก็ขอให้มันถูกที่จะเอาเงินไปพิมพ์สมุดธรรมะ แจกคนเยอะๆไปเลย แจกแล้วก็สวดน้ำเด้อพี่น้อง สวดมนต์นั่งสมาธิมีความสุขแล้วจะรวย เปียกเลย หรือบางทีอ่ะชีวิตคู่บางทีก็น่าเบื่อนะบางทีเราเลิกเป็นเราไม่เป็นอะไรแล้วเราไม่มีชู้แล้วหรือแม้กระทั่งเราไม่ได้นอกใจเขา แต่ผู้ชายบางคนความเจ็บปวดที่เราเคยทำให้กับเขาเงี้ยผู้หญิงเคยทำไหมแล้วผู้ชายเขาก็ให้อภัยหรือบางทีผู้ชายบางคนก็ไม่ลืมอดีต ก็เอาเรื่องอดีตมาพูดอยู่นั้นอยู่นี่นะไม่จบไม่สิ้น ใครที่จมปักอยู่กับอดีตอะชีวิตไม่มีความสุขหรอกทุกคน คุณต้องเลิกคิดเรื่องราวอดีตว่ามันเปียกแล้ว <laughs> มาแล้ว คุณต้องเลิกคิดเรื่องราวอดีตถ้าคุณอยากมีความสุขถ้าคุณอยากเจอแต่เรื่องราวดีๆยกตัวอย่างเช่น พื้นที่ตรงนั้นน่ะ มันไม่ทำให้คุณมีความสุขเวลาไปค้าไปขายคุณอธิษฐานจิตไปว่า ไปไหนมาไหนก็เจอแต่เรื่องราวดีๆคนดีๆมีบุญมาคอยสนับสนุนฉันใครที่คิดไม่ดีกับฉันก็อย่าได้ให้เจอฉันเลยนะให้อธิษฐานจิตแบบนี้ เอามาละคนนะคนเล่นหาพ่อคน ยิ้มแป้นคนนะ
ให้มา
เปียก เซเว่นให้มา
เซเว่นบิ๊กซีป้าก็ให้มา
เซเว่นให้มา ไปทางนี้มันจะเปียกรู้ไหม ไป เอาหล่นแล้วเอาไป ไปไม่ได้ก็ไม่ต้องไปนะพวกเนี้ย การบ้านของท่านเห็น ไม่สนใจไง เราเคยเป็นแบบไหนเราจะรู้ตัวเราดีเลยว่ามันไม่ดีเราก็จะไม่ทำ เราเคยขี้บ่นเราเคยนินทาเราเคยว่าร้ายใคร เราก็จะเลิกทำ ถ้าเรายังเป็นแบบนี้ ชีวิตเราจะไม่มีความสุขคนที่เขาอยู่รอบข้างเราเขาจะไม่มีความสุข จริงๆแล้วอ่ะอย่างพี่เนี่ยค่ะจักรวาลเขาทดสอบเราเท่านั้นเอง <laughs> เขาทดสอบในการที่แบบ เอาผู้ชายหล่อๆมาล่อเรา นะสมมติว่ามีคนหล่อๆมาล่อคุณมาทำเป็นดีคุณอย่างนี้นะคุณก็ต้องใจออกค่ะนะทุกคนอย่าไปใจที่แบบ ไปเผลอใจอะไรประมาณนี้ค่ะเนาะทุกคนรักตัวเองให้มาก อะไรจ๊ะ ขนมอะไรอีกแม่ซื้อให้เฟสกินแล้ว ให้เล่นนมอะไร ไม่พี่วินแล้วเหลือเฟสอีกเหรอขอตังค์มาไป ขอตังค์ป๊าป๊ามาก่อนแม่ใช้ตังค์นั้นแล้วเก็บไว้ ให้เขา มา เราไปซื้อลอตเตอรี่ให้แม่หน่อยนะงวดนี้นะ แม่จะให้ตังค์ไปซื้อหยิบลอตเตอรี่ให้ถูกลอตเตอรี่เดี๋ยวพาไปทำบุญเยอะๆเลยนะ โอ้ยกินนมเหรอ อยากกินนมไหม อยากกินนมไหมโอ้ยอร่อยไหมนมตับเต้าเนี่ย <laughs> มาอายป้าบ่ได้อายบ่ เล่นนมเนี่ย <laughs> นึกถึงนมตอนนี้กินนมเต็มเนี่ย <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เล่นไปมันเก่งไปก็ขอตังค์ป้าป๊ามาเดี๋ยวแม่ไปซื้อให้ เป็นด่าน้อยพอแล้วจะอัดคลิปนะ ไปแล้วนะทุกคนเดี๋ยวพี่ตัดคลิปนะแบ่งปันให้นะอย่าลืมโปรแกรมจิตนะ ใครที่อยากเป็นที่รักยิ่งของผู้คนก็โปรแกรมจิตว่าฉันเป็นที่รักยิ่งของผู้คนมากมายฉันยิ้มเก่งฉันหน้าเด็ก ฉันหน้าท้องแบนราบหุ่นดีสุขภาพดีพุงยุบน้ำหนักลด ทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูก้าวกระโดด นะ แล้วไปเรียนรู้คำโปรแกรมจิต เพิ่มเติมก็ได้ คำพูดอะไรดีๆใส่เข้าไปในสมองนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย